บทที่หนึ่งข้าคงไม่ใช่พระเอกตัวปลอมหรอกกระมัง ภาคที่หนึ่งอาณาจักรต้าเหยียน เส้นทางแห่งการชำระล้าง บทที่หนึ่งข้าคงไม่ใช่พระเอกตัวปลอมหรอกกระมัง เสิ่นเทียนรู้สึกกลัดกลุ้มยิ่งนัก เขาข้ามภพมาสู่โลกแห่งการบำเพ็ญเซียน กลายเป็นองค์ชายสิบสามแห่งอาณาจักรต้าเหยียนที่อยู่ในดินแดนบูรพาของโลกบำเพ็ญเซียน ส่วนที่ว่าข้ามภพมาแล้ว กลายเป็นถึงองค์ชาย ทำไมถึงยังกลัดกลุ้มอยู่อีก เหอะเหอะ เพราะร่างขององค์ชายที่เขามาอาศัยร่างอยู่ เป็นองค์ชายที่ทุกคนว่ากันว่าเป็นบุคคลอับโชคอย่างหาที่เปรียบมิได้นะสิ พระสนมหลานมารดาขององค์ชายสิบสาม เดิมทีเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งแห่งอาณาจักรต้าเหยียน และเป็นนางสนมที่จักรพรรดิเหยียนโปรดปรานมากที่สุด สถานะในพระราชวังของนางใกล้เคียงกับฮองเฮาเลยทีเดียว หากเป็นไปตามสภาพการตอนนี้ในอนาคตต่อให้โอรสของพระสนมหลานต้องการชิงตำแหน่งองค์รัชทายาท ก็นับว่ามีความหวังสูงอย่างยิ่ง ทว่าในวันที่องค์ชายสิบสามประสูติพระสนมหลานกลับสิ้นพระชนม์ด้วยอาการตกเลือดอย่างรุนแรง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาองค์ชายสิบสามก็กลายเป็นโอรสที่จักรพรรดิเหยียนไม่อยากจะพบหน้ามากที่สุด สถานะในพระราชวังคือหนึ่ง หนึ่ง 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 และเมื่อองค์ชายสิบสามเติบโตขึ้น เรื่องอับโชคก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ครั้งหนึ่งเขาเคยเลี้ยงปักษาวิญญาณเพลิง ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงวิญญาณที่งดงามอย่างยิ่งตัวหนึ่ง ปรากฏว่ากลับจมน้ำตายในอุทยานหลวง ครั้งหนึ่งเขาเคยปลูกดอกโบตันภาพฝันมงคลอันล้ำค่า ปรากฏว่ากลับถูกลูกหมีถอนออกมาทั้งราก ครั้งหนึ่งเขาเคยตามเหล่าองค์ชายทั้งหลายไปเล่าเรียนที่สถานศึกษาหลวง ปรากฏว่าสถานศึกษาหลวงกลับพังทลายลงในวันนั้น นอกจากความอับโชคในแต่ละวันเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเซียนขององค์ชายสิบสามก็ไม่ได้ราบรื่นเช่นกัน คำนวณดูแล้ววันนี้น่าจะเป็นครั้งที่แปดสิบแปดที่เขาถูกธาตุไฟเข้าแทรก แต่ครั้งนี้เขาไม่สามารถผ่านมันไปได้ องค์ชายสิบสามผู้เชื่อมั่นว่าชะตาข้าข้าลิขิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสวรรค์ ท้ายที่สุดก็ยังล้มลงบนเส้นทางแห่งการต่อสู้กับโชคชะตา สิ่งที่เข้าแทนที่ดวงจิตขององค์ชายสิบสามคือเสิ่นเทียนผู้เดินทางข้ามภพมา เขาคือเด็กหนุ่มผู้มีปณิธานคนหนึ่ง ซึ่งได้รับการศึกษาอย่างดีจากโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และไม่ยอมคุกเข่าให้ผู้ใดยกเว้นฟ้าดินและบิดามารดา น้ำข้าต้องการน้ำ เสิ่นเทียนนอนอยู่บนเตียง รู้สึกเพียงว่าเจ็บปวดอย่างยิ่งตรงช่วงท้อง ช่างทรมานยิ่งนัก เมื่อได้ยินเสียงร้องเรียกขันทีชราคนหนึ่ง รีบเดินถือถ้วยน้ำชามาหยุดอยู่ข้างเตียง ก่อนประคองเสิ่นเทียนลุกขึ้นด้วยความเป็นห่วง น้ำมาแล้ว องค์ชายทรงค่อยๆดื่มพะยะค่ะ ขันทีชราคนนี้คือหัวหน้าขันทีกุ้ยกงกงแห่งตำหนักใจพิสุทธิ์ และเป็นขันทีเพียงหนึ่งเดียวที่ขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่ในตำหนักนี้ กล่าวได้ว่าเขาเป็นผู้เลี้ยงดูองค์ชายสิบสามเสิ่นเทียนจนเติบใหญ่มากับมือ หลังจากดื่มน้ำไปบ้าง เสิ่นเทียนรู้สึกดีขึ้นมาก สายตาของเขามองไปที่ตัวของขันทีชราตรงหน้าคนนี้ และต้องตกตะลึงทันใด ในความทรงจำขององค์ชายสิบสามมีกุ้ยกงกงผู้นี้อยู่ กุ้ยกงกงเข้าวังตั้งแต่เด็กทำงานอยู่ในวังห้าสิบกว่าปี พระสนมหลานมีบุญคุณเคยช่วยชีวิตเขาไว้ เพราะเหตุนี้จึงอุทิศตนและจงรักภักดีต่อองค์ชายสิบสามอย่างสุดซึ้ง แต่ในความทรงจำขององค์ชายสิบสามกุ้ยกงกงไม่มีวงแหวนแบบนี้อยู่เหนือศีรษะนี่นา ใช่แล้ววงแหวน ในสายตาของเสิ่นเทียนเวลานี้เหนือศีรษะของกุ้ยกงกงมีวงแหวนที่กำลังเรืองแสงสีเขียวลอยอยู่ ลักษณะคล้ายวงรัศมีที่อยู่เหนือศีรษะของเทวดา เพียงแต่สีผิดเพี้ยนไป เราตาฝาดหรือ เสิ่นเทียนขยี้ตาของตนเองงอพบว่าวงรัศมีสีเขียวบนศีรษะของกุ้ยกงกงยังคงอยู่ เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ตาฝาดไป ท่านลุงกุ้ยช่วยหยิบกระจกมาให้ข้าหน่อยได้หรือเปล่า เสิ่นเทียนราวกับว่านึกอะไรออกรีบสั่งให้กุ้ยกงกงไปหยิบกระจกมาหนึ่งบาน ทันทีที่คนในกระจกปรากฏขึ้นตรงหน้าเสิ่นเทียน ในที่สุดเขาก็เข้าใจแล้วว่า เพราะเหตุใดองค์ชายสิบสามจึงอับโชคเพียงนั้น หล่อเหลา หล่อเหลาอย่างหาที่เปรียบมิได้ พระสนมหลานเคยเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งของอาณาจักรใต้เหยียน องค์ชายสิบสามเสิ่นเทียนที่เป็นโอรสของพระนางก็ย่อมสืบทอดยีนเด่นนั้นมา วัยเพียงสิบหกปีก็มีบุคลิกที่เป็นต้นแบบของบุรุษผู้งามล้ำเหนือใครแล้ว ใบหน้านี้หล่อมากจนเสิ่นเทียนรู้สึกกดดันราวกับถูกภูเขากดทับ แต่นี่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเสิ่นเทียนพบว่าเหนือศีรษะของตนเองก็มีวงรัศมีเช่นเดียวกับของกุ้ยกงกงอยู่หนึ่งวง ทว่าวงรัศมีของเขาไม่ใช่สีเขียว แต่เป็นสีดำ กำลังแผ่ไอสีดำ หนาเข้มปั่นป่วนไม่หยุดหย่อน ราวกับเต็มไปด้วยความโชคร้ายและอัปมงคลต่างๆเพียงเห็นแวบแรกก็ทำให้รู้สึกอกสั่นขวัญแขวน เห็นได้ชัดยิ่งว่าเจ้าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งดีอะไรแน่นอน ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดจากความโชคร้าย หรือว่านี่ก็คืออินถางมัวหมอง หนึ่ง ในตำนาน เสิ่นเทียนนอนลงบนเตียงอีกครั้ง สื่อให้รู้ว่าตนเองต้องการอยู่เงียบๆคนเดียว คนอื่นข้ามมิติมาเหนือศีรษะ ล้วนแต่เป็นวงรัศมีของพระเอก สีสันรูปทรงดูดีมีราศีสีทองเจิดจรัสเป็นประกาย แล้วเหนือศีรษะของเราล่ะ ทั้งมืดมนชวนขนลุกและน่าอึดอัด นอกจากนี้ยังมีไอดำแผ่ซ่านรู้สึกเหมือนกับว่า ถ้ามีมันอยู่เหนือศีรษะ แค่เดินออกไปข้างนอกก็ถูกฟ้าผ่าได้อย่างง่ายดาย เราคงไม่ใช่พระเอกตัวปลอมหรอกกระมัง อัญญประกาศเดี่ยว เหนือศีรษะมีวงรัศมีแห่งความโชคร้ายเช่นนี้ ถ้าบอกว่าไม่กังวลก็คงจะเป็นเรื่องโกหก ยังจะบำเพ็ญเซียนฝึกฝนตามหาสมบัติฝ่าด่านเคราะห์อีกหรือ ช่างมันเถอะ ร่างกายบอบบางของเสิ่นเทียนในตอนนี้ แค่กินข้าวไม่ระวังก็มีความเป็นไปได้ที่จะสำลักตายแล้ว ท่านลุงกุ้ยข้าเหนื่อยแล้วท่านออกไปก่อนเถอะ อัญญประกาศคู่ เสิ่นเทียนตัดสินใจสงบจิตสงบใจพักฟื้น ร่างกายบนเตียงไปก่อน ออกไปข้างนอกไม่ได้แน่นอน ก่อนที่ร่างกายจะฟื้นฟูกลับมาอย่างสมบูรณ์ มีเพียงการสงบใจนอนอยู่บนเตียง ถึงจะสามารถรับประกันความปลอดภัยของชีวิตได้ พะยะค่ะ ถ้าเช่นนั้นบ่าวจะไปต้มยามาให้ฝ่าบาท กุ้ยกงกงยังไม่รู้ว่าคนที่นอนอยู่บนเตียงตอนนี้ไม่ใช่องค์ชายสิบสามคนเดิมอีกต่อไปแล้ว เขาปิดประตูอย่างแผ่วเบาป้องกันไม่ให้ลมเย็นพัดโดนร่างกายของเสิ่นเทียน จากนั้นก็ไปต้มยาที่ห้องเครื่องด้วยตนเอง เวลาหนึ่งเดือนต่อจากนั้นเสิ่นเทียนทำตัวดีมาก เขาไม่ได้แอบฝึกบำเพ็ญไม่ได้วิ่งพล่านไปทั่วถึงขั้นไม่เคยลงจากเตียงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ภายใต้การเฝ้าดูแลเอาใจใส่อย่างดีของกุ้ยกงกง ในที่สุดร่างกายของเสิ่นเทียนก็ค่อยๆฟื้นตัวกลับมา หนึ่งเดือนแล้วเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม สวรรค์เท่านั้นที่รู้ว่าข้าผ่านช่วงเวลาหนึ่งเดือนนี้มาได้อย่างไร อัญญประกาศคู่ ในที่สุดเสิ่นเทียนก็ทนไม่ไหวแล้ว ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีคอมพิวเตอร์ แม้กระทั่งหนังสือนิยายที่น่าสนใจหน่อยก็ไม่มี ต้องนอนคิดเรื่องชีวิตอยู่บนเตียงทุกวัน ชีวิตแบบนี้น่าเบื่อจนทำให้เขาแทบจะเป็นบ้า ชีวิตนั้นสูงค่าอย่างยิ่งแต่อิสรภาพมีราคาสูงกว่า ข้าจะออกไปเดินเที่ยวแล้ว อัญญประกาศเดี่ยว บทที่สองขันทีน้อยผู้มีโชค เสิ่นเทียนลุกขึ้นจากเตียง ท่านลุงกุ้ยข้าจะอาบน้ำเปลี่ยนผ้า และออกไปเดินเล่นสักหน่อย พะยะค่ะ ฝ่าบาทบ่าวจะไปเตรียมให้เดี๋ยวนี้ กุ้ยกงกงซาบซึ้ง จนน้ำตาคลอเบ้าในเวลาหนึ่งเดือนที่ฝ่าบาทนอนอยู่บนเตียง เขาเองก็ไม่สบายใจเช่นกัน ทุกครั้งที่ถูกธาตุไฟเข้าแทรกในอดีต อารมณ์ขององค์ชายสิบสามแปรปรวนอย่างยิ่ง ขอเพียงพลังปราณฟื้นฟูกลับมาเล็กน้อย เขาก็คิดจะลงจากเตียงไปหาวิชายุทธอื่นมาลองฝึกฝนต่อทันที คราวนี้เสิ่นเทียนนอนสงบนิ่งอยู่บนเตียง กุ้ยกงกงรู้สึกโล่งใจมากในตอนแรก ในที่สุดองค์ชายสิบสามก็เรียนรู้ที่จะทนุถนอมร่างกายของตนเองแล้ว พระสนมหลานที่อยู่แดนปรโลกรู้เข้า ก็คงยิ้มร่าทั่วทั้งแดนปรโลก แต่เมื่อเวลาล่วงเลยไปทีละนิด กุ้ยกงกงพบว่าเรื่องไม่ได้ธรรมดาเพียงนั้น พฤติกรรมขององค์ชายสิบสามน่าตกใจเกินไปแล้วกระมัง บอกให้นอนพักฟื้นอยู่บนเตียง หากไม่มีธุระอันใดอย่าเพ่นพ่านไปทั่ว ไม่ได้บอกให้กินดื่มถ่ายอยู่ แต่บนเตียง ทุบตีให้ตายก็ไม่ยอมลงมาแม้แต่ครึ่งก้าวเสียหน่อย นี่พระองค์คิดจะทำอะไรอีก หรือว่ากลายเป็นคนติดเตียงไปแล้ว ในเวลาหนึ่งเดือนเต็มจู่ๆเสิ่นเทียนก็กลายเป็นคนสงบเสงี่ยม เรื่องนี้ผิดปกติอย่างมาก หากไม่ใช่เพราะเสิ่นเทียนเตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าจะออกไปข้างนอก กุ้ยกงกงกำลังจะเชิญหมอหลวงมาแล้วเชียว มาตรวจดูสักหน่อยว่าสมองของฝ่าบาทได้รับความเสียหายจากการถูกธาตุไฟเข้าแทรกหรือไม่ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าบ้วนปาก สวมชุดคลุมลายพญางูหลามขาวอันวิจิตร เกล้าผมทรงกระเรียนเหินเมฆา จากนั้นสวมรองเท้าทรายทองเหยียบเมฆ เสิ่นเทียนตกตะลึงจนแทบล้มคว่ำเพราะชายรูปงามในกระจก สง่างามไร้ที่ติเหนือธรรมดาโดยกำเนิด รูปลักษณ์เช่นนี้หากอยู่ในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จะบากบั่นต่อสู้น้อยลง ยี่สิบ ปีแน่นอน ไม่สิประหยัดเวลาสู้ชีวิตได้ สองร้อย ปีเลย มีเพียงสิ่งเดียวที่ไม่สมบูรณ์แบบก็คือ วงแหวนที่อยู่เหนือศีรษะของเขายังคงเป็นสีดำเหมือนเดิม สาดส่องจนใบหน้าของเขากลายเป็นสีดำ ราวกับหัวหน้าชนเผ่าสักเผ่า ต้องหาวิธีจัดการปัญหาวงแหวนสีดำที่อยู่บนหัวโดยเร็วที่สุด เสิ่นเทียนแอบสาบานในใจถึงเหนือศีรษะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว หนึ่ง ไปบ้างแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ ในใจเต็มไปด้วยหมื่นพันความคิด ท้ายที่สุด เสิ่นเทียนก็เดินออกมาจากตำหนักใจพิสุทธิ์ สิ่งที่ต้องกล่าวถึงก็คือ ขณะที่เสิ่นเทียนเดินอยู่ในพระราชวัง ในรัศมีสิบเมตร จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เลย แม้กระทั่งพวกขันทีและนางกำนัลในวังก็ล้วนเดินหลบไปไกล ประหนึ่งกลัวติดเชื้อเทพหายนะอย่างนั้น สายตาเช่นนั้นทำให้เสิ่นเทียนไม่สบอารมณ์อย่างยิ่ง ไม่รู้ว่าเจ้าคนอับโชคคนนี้ผ่าน สิบหก ปีนี้มาอย่างไร ในใจของเสิ่นเทียนแอบรู้สึกเห็นใจองค์ชายสิบสาม แต่ก็ยังชื่นชมอย่างสุดซึ้งเช่นกัน เขาแค่โดนผู้อื่นมองเช่นนี้ครู่เดียว ก็รู้สึกอึดอัดแทบตายแล้ว ส่วนองค์ชายสิบสามถูกผู้คนใช้สายตาเช่นนี้มองมานาน สิบหก ปี ปรากฏว่าเขาไม่เพียงไม่ย่อท้อหรือล้มเลิกความตั้งใจ กลับกันแม้ตายก็ยังต่อสู้กับโชคชะตาไม่หยุด ในขณะเดียวกันก็ไม่มีแนวโน้มว่าจะถูกความมืดครอบงำจิตใจด้วย ลักษณะนิสัยของเจ้าหมอนี่เอาไปเทียบกับนารูโตะได้เลย ระหว่างที่เดินอยู่ในพระราชวังเสิ่นเทียนคอยสังเกตวงรัศมีที่อยู่เหนือศีรษะของคนอื่นไปด้วย เขาพบว่าวงรัศมีเหนือศีรษะของขันทีและนางกำนัลส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นสีขาว และเป็นแสงที่ค่อนข้างสลัว มองแล้วธรรมดาไม่มีจุดเด่นไม่เหมือนคนที่มีโชคอันประเสริฐ ส่วนบรรดาขันทีและนางกำนัลที่มียศสูงกว่าหน่อย หากเทียบกันแล้ว แสงจะสว่างกว่าเล็กน้อย เขาพบขันทียศสูงสองสามคนเป็นครั้งคราว อย่างเช่นหัวหน้าฝ่ายห้องเครื่อง หัวหน้าฝ่ายเครื่องแต่งกาย หัวหน้าฝ่ายอาชาหลวงวงรัศมีเหนือศีรษะ พวกเขาเหล่านั้นจะเป็นสีเขียวอ่อน แผ่แสงสีเขียวจางๆ อุดมไปด้วยพลังชีวิตเช่นเดียวโก้กับวงรัศมีเหนือศีรษะของกุ้ยกงกง ดังนั้นสีดำแสดงถึงโชคร้ายวงรัศมีเหนือศีรษะคนทั่วไปเป็นสีขาว คนที่โชคดีจะมีวงรัศมีสีเขียวปรากฏเหนือศีรษะหรือ หรือว่าคำกล่าวแบบนั้นในชาติที่แล้วจะถูกต้อง ถ้าอยากให้ชีวิตดำรงต่อไปเหนือศีรษะจำเป็นต้องเขียวบ้าง อัญญประกาศเดี่ยว เมื่อนึกถึงตรงนี้มุมปากของเสิ่นเทียนอดไม่ได้ที่จะกระตุกเล็กน้อย ความคิดเช่นนี้พิเรนจริงๆ ทันใดนั้นดวงตาของเสิ่นเทียนเพ่งมองเล็กน้อย เขาพบคนที่พิเศษคนหนึ่งเป็นขันทีน้อยที่ดูไม่มีจุดเด่นอะไร อีกฝ่ายสวมชุดขันทีรับใช้ทั่วไปที่มีตำแหน่งต่ำสุด แลดูผอมแห้งซีดเซียวน่าสงสารสีหน้าก็หดหู่ แต่สิ่งที่ทำให้เสิ่นเทียนรู้สึกว่าขัดแย้งคือ วงรัศมีที่อยู่เหนือศีรษะ ขันทีน้อยผู้นี้ไม่ใช่สีดำ ไม่ใช่สีขาวและก็ไม่ใช่สีเขียว วงรัศมีเหนือศีรษะของเขาเป็นสีแดง แผ่ประกายที่แสบตาราวกับดวงตะวัน ดูยิ่งใหญ่และมีอำนาจนัก ในสายตาของเสิ่นเทียนขันทีน้อย ผู้นี้เป็นจุดศูนย์กลางของฟ้าดินนี้อย่างสมบูรณ์ หากเปรียบเทียบกันแล้ว แม้รูปลักษณ์ของเสิ่นเทียนสง่าผ่าเผยไม่เป็นรองใคร แต่ลักษณะของวงแหวนสีดำที่อยู่เหนือศีรษะกลับดูไม่ได้เลย แค่ขันทีน้อยคนเดียว แต่วงรัศมีเหนือหัวกลับโดดเด่นเกินจริงเช่นนี้ หรือว่าเขาคนนี้คือบุตรแห่งโชคชะตา อัญญประกาศเดี่ยว เสิ่นเทียนจ้องขันทีน้อยผู้นั้นตาไม่กระพริบ มองจนอีกฝ่ายรู้สึกขนลุก แม้ขันทีน้อยเพิ่งเข้าวังมาได้ไม่นาน แต่ก็เคยได้ยินเรื่องเล่าภายในวังมาบ้าง องค์ชายของตำหนักใจพิสุทธิ์ผู้นั้นเป็นบุคคลที่งามสง่าที่สุด แต่ก็โชคร้ายมากที่สุดในอาณาจักรใต้เหยียน หากไม่มีธุระอันใดจงอยู่ให้ห่างเอาไว้ ไม่เช่นนั้นชีวิตอาจตกอยู่ในอันตราย คารวะองค์ชาย นึกถึงตรงนี้ขันทีน้อยคำนับอย่างรีบร้อน คิดว่าจะเดินหนีทันทีหลังจากคำนับเสร็จ ทว่าสิ่งที่เขาคิดไม่ถึงคือเสิ่นเทียนไม่ยอมให้เขาไป เจ้ามานี่หน่อย ครั้นได้ยินเสียงเรียกของเสิ่นเทียน ขันทีน้อยตกใจกลัวจนขาสั่นไปหมด องค์ชายสิบสามสั่งให้ข้าไปหา ไม่เอาน่า ข้าเป็นเพียงขันทีน้อยธรรมดาคนหนึ่ง จะกล้าล่วงเกินดาวหายนะท่านนี้ได้อย่างไร ได้ยินมาว่าถ้าเข้าใกล้องค์ชายในรัศมีสามจ้าง สอง จะติดความโชคร้ายของพระองค์มา จากนั้นทุกคนรอบข้างก็จะไม่กล้าเข้าใกล้เรา อาจจะถึงขั้นมีภัยคุกคามถึงชีวิต ถ้าหากเข้าใกล้มากเกินไปไม่เท่ากับตายแน่นอนหรือ แต่หากไม่ฟังคำสั่งขององค์ชายดูเหมือนจะตายเร็วยิ่งกว่า อัญญประกาศเดี่ยว พอนึกถึงว่าเข้าใกล้อาจจะตายไม่เข้าใกล้ก็จะตายแน่นอน ขันทีน้อยผู้มีโชคคนนี้ก็ตกใจกลัวจนแทบอยากร้องไห้